สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับนี่ให้เพื่อนๆมาดูอีกตัวนะครับนี่นะครับ เป็นไก่นะครับ เป็นไก่เยี่ยขาวนะครับตัวนี้นะครับ สีขาวดำนะครับตัวนี้นะครับ อ่ามีเพื่อนๆหลายท่านถามมาเช่นเดียวกันนะครับตัวนี้ ถ้า ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่สอบถามครับตัวนี้เมื่อวานผมเอาไปลองเช็คดูแล้วนะครับ ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับเช็คประมาณยี่สิบนาทีนะครับผม เช็คประมาณยี่สิบนาทีนะครับการยืนพื้นดีนะครับการยืนพื้นดีแล้วก็ ลีลาเชิงนะครับก็โอเคนะครับพอใช้ได้นะครับ ยี่สิบนาทีก็ยังไม่ หน้าตาก็ยังดูดีนะครับตัวนี้นะครับยี่สิบนาทีนะครับ น้ำหนักตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณชั่งเมื่อวานสองหนึ่งนะครับสองหนึ่ง น่าจะยังไปได้อีกเยอะนะครับเพราะว่าไก่อายุไม่เยอะนะครับไก่เพิ่งจะห้าเดือนนะครับก็ลองเอาไปเช็คดูนะครับ ความ คล่องแคล่วนะครับแล้วก็การ บินการอะไรต่างๆนะครับแข้งก็อาจจะยังไม่เข้าที่เข้าทางนะครับผมแค่ เพราะว่ายังไม่เคยนะครับไก่ตัวนี้ยังไม่เคยนะครับเมื่อวานก็ เอาไปลองเฉยๆนะครับครั้งแรกนะครับเพื่อดูแววเขาเรียกว่าเช็คแววนะครับ เอาไก่ไปเช็คแววนะครับไปเช็คดูว่ามันสู้ไก่ไหมมันสู้ไก่หรือยังแล้วก็ถ้าสู้ไก่แล้ว ก็ดูลีลาท่าทางนะพอจะใช้ได้หรือเปล่านะครับก็ลองดูเมื่อเมื่อวานนะครับ ยี่สิบนาทีนะครับยังไม่หอบนะครับยังไม่มีอาการหอบแสดงให้เห็นนะครับแล้วก็ การยืนพื้นนะครับค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะครับนี่นะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่นะครับ ห้าเดือนนะครับอยู่ที่สองหนึ่งนะครับยังไปได้อีกไกลนะครับไก่นะครับเพราะว่า พูดง่ายๆคือไก่เพิ่งโตนะครับไก่รุ่นนี้เพิ่งโตนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมหน้าตา หน้าตายังดูดีนะครับไปเช็คเมื่อวานยี่สิบนาทีนะครับนี่นะครับ หน้าตาถือว่าโอเคอยู่นะครับ นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ สนใจนะครับหรือว่าอยากจะดูคลิปเป็นแนวทางนะครับก็ ทัก เข้ามาได้นะครับสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็ มีคลิปเป็นแนวทางนะครับเป็นครั้งแรกนะครับครั้งแรกนะครับลอง ลองเตะดูครั้งแรกนะครับผม เผื่อว่าเพื่อนๆจะชอบใจนะครับผมนี่ครับ ตัวนี้นะครับ